ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2556 นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ หลายๆ คนอาจจะได้ยินข่าวที่รัฐมนตรี ICT ของเราเนี่ย ว่าโลกเราเนี่ยมีระบบปฏิบัติการหรือว่า OS ของ Computer เนี่ยแค่ 3 ชนิดเท่านั้นนะครับ ก็คือ Windows ของ Microsoft มี iOS ของที่อยู่ใน Macintosh แล้วก็มี Android ที่เป็น Open Source นะครับ หลายๆ คนก็คงแบบว่าได้มีโอกาสสนุกกับการเยาะเย้ยถักถางท่านรัฐมนตรีอย่างมากเลยนะครับ ว่าไอ้3อันนี้มันไม่ใช่และไอ้ iOS ISO ของ Macintosh ที่เขาพูดถึงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ คนที่แบบไม่มีความรู้ Computer ขนาดนี้มาเป็นรัฐมนตรี ICT ของประเทศเราได้ยังไงนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นนะครับ ลองถามตัวเองดูแล้วกันว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าสรุปแล้ว OS หรือระบบปฏิบัติการในโลกทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดมีอะไรบ้าง รู้ไหมครับ โอเค ที่จริงระบบปฏิบัติการในโลกทั้งหมดเนี่ยนะครับมีหลายชนิดมากๆ ไม่ใช่แค่ 3 ชนิดที่ว่านะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก OS แหละส่วนมากที่กำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับ แต่ว่ามีเยอะจริงๆ ที่รัฐมนตรีบอกก็คือมี Windows ของ Microsoft นี้แน่นอนนะฮะ แล้วก็มีระบบปฏิบัติการที่ใช้บนเครื่อง Macintosh ของ Apple ก็คือ Mac OS 10 นะครับ ที่เขียนว่า Mac OS X ก็เหอะแต่ความจริงมันอ่านว่า Mac OS 10 แล้วก็รวมไปถึงพวกระบบปฏิบัติการที่อยู่ตามมือถือ เช่น iOS บน iPhone แล้วก็ iPad หรือว่า Android ในมือถือสมาร์ทโฟนอีกชนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าอย่าง Symbian ของ Nokia เมื่อก่อนก็เป็นระบบปฏิบัติการของมือถืออีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าที่จริงแล้วนะครับระบบปฏิบัติการในโลกนี้ที่ใช้กันมากในปัจจุบันนะครับมีอยู่แค่2กลุ่มใหญ่ๆเท่านั้นเอง กลุ่มแรกก็คือ Windows ครับ มีแค่ Windows อย่างเดียวก็คือ Windows ของ Microsoft รวมถึงพวก Windows Phone อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เป็นของ Windows ที่เขาพัฒนาขึ้นมาจาก Windows ยุคเก่า Windows 95 98 แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ตระกูลใหม่ของ Windows NT ซึ่งพัฒนาต่อมาเป็นพวก XP Vista 7 8 ตอนนี้นะครับ แต่ว่ากลุ่มแรกถึงจะมี OS แค่ชนิดเดียวก็คือ Windows ครับ เป็น OS ที่มีคนใช้งานใน Computer มากที่สุดแล้วในทางกลับกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่มีจำนวนชนิดของ OS เยอะมาก แต่ว่ามีส่วนแบ่งตลาดใน Computer สำหรับผู้บริโภคทั่วๆไปน้อยกว่านะครับ ก็กลุ่มนี้นะครับเรียกว่า Unix-like เป็นระบบปฏิบัติการที่ตามชื่อนะครับ บอกว่าเป็น Unix-like ก็คือระบบปฏิบัติการที่คล้ายกับ Unix นะครับ ระบบปฏิบัติการพวกนี้นะครับมีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่ Mac OS 10 ของ Apple นั่นเองก็เป็น Unix-like ประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ รวมถึงพวก Linux ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าเป็น Linux Ubuntu หรือว่าอะไรก็ตามจะเป็นระบบปฏิบัติการที่ฟรีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี iOS ของ iPhone หรือ iPad พวกนี้นะครับก็เป็นอันที่ใช้ core เดียวกันกับ Mac OS 10 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Unix-like เหมือนกัน นอกจากนั้นพวก Android ก็ใช่ครับ เพราะ Android พัฒนามาจาก Linux อีกทีนึง Unix-like มีระบบปฏิบัติการที่หลากหลายประเภทมาก นอกจากนั้นที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินก็อย่างเช่นพวก BSD Solaris ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้ตามเซิร์ฟเวอร์หรือว่าตามที่เขาวิจัยเกี่ยวกับ Computer ซะส่วนมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ OS กลุ่มหลังที่บอกว่า Unix-like เนี่ยบอกว่าเป็น OS ที่คล้ายๆกับ Unix ถามว่ามันคล้ายกับ Unix Unix คืออะไรนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีระบบปฏิบัติการหนึ่งที่ชื่อว่า Unix เป็นระบบปฏิบัติการที่ดีมากๆนะครับ สามารถใช้กับผู้ใช้ได้หลายคนพร้อมๆกันนะฮะ ต่อมาจาก terminal หลายๆที่ แล้วก็ใช้งานได้พร้อมๆกัน มีระบบจัดการที่ดี แล้วก็เสถียรด้วยนะครับ ยุคที่รุ่งเรืองสำหรับ Unix ก่อนที่ MS-DOS นะครับของ Microsoft จะครองตลาด Computer สำหรับผู้บริโภคไปนะฮะ ถึงกระนั้นหลังจากนั้นนะครับระบบปฏิบัติการ Unix เนี่ยก็มีการแตกสายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆ รวมถึงมีการสร้าง OS ที่คล้ายๆกับ Unix ขึ้นมานะครับ อย่างเช่น Linux ของคุณ Linus Torvalds แล้วก็มีอย่าง NeXTSTEP ที่ Steve Jobs ออกมาตอนที่ออกจาก Apple ก็คือออกมาสร้างบริษัท Next หรือ Next Step ผมไม่แน่ใจแต่ OS เขาชื่อ Next Step นะครับ แล้วก็เป็น core เดียวกันที่คล้ายกับ Unix นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น Next Step ก็พัฒนาขึ้นมาเป็น Darwin แล้วก็มาเป็น Mac OS 10 ตามลำดับนะครับ นอกจากนั้นก็มีสายพันธุ์ต่างๆของ Linux อย่างเช่น Ubuntu Linux Mint หรือว่าเมื่อก่อนประมาณสัก 10 ปีได้แล้วมั้งครับของไทยของ NECTEC ที่ไทยเองก็เคยมีความพยายามพัฒนา Linux ทะเลขึ้นมา แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ คนไม่ค่อยได้ใช้กัน แต่ว่าเป็น OS ที่ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่า Windows จะเป็นระบบปฏิบัติการที่มีคนใช้เยอะมากๆ แค่ระบบปฏิบัติการเดียวที่ไม่ได้เป็น Unix-like นะครับ เหมือนเป็น Windows versus the rest of the world อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการเดียวที่ยังอยู่ได้ที่ไม่ใช่ Unix-like นะฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้ทีเดียวก็ไม่ว่าจะด้วยการตลาดหรือว่าด้วยการผูกขาดหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่ายังมีคนใช้กันอย่างมากมายล้นหลาม ทบทวนอีกรอบนะครับ ในโลกนี้มี OS หลายประเภทตั้งแต่ Windows Mac OS 10 iOS Android Solaris BSD Linux Ubuntu อะไรมากมายไปเลยนะฮะ แต่ว่า OS ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่โดยรวม 2 ประเภทเท่านั้นก็คือ 1 Windows ของ Microsoft และ 2 กลุ่ม Unix-like นะครับก็คือกลุ่มที่เหลือที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะ ก็ภูมิใจเอาไว้นะครับว่าหลังจากคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วจะมีความรู้เกี่ยวกับ OS อย่างน้อยในเรื่องเกี่ยวกับประเภทต่างๆเนี่ยมากกว่าท่านรัฐมนตรี ICT ตอนนี้ของประเทศไทยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จบแค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกับ Vlog PP125 ได้ใหม่นะครับวันอังคารโดยมะนาววันพฤหัสโดยจ๊อบวันเสาร์โดยเกมแล้ววันอาทิตย์หน้าโดยผมนะครับแล้วเจอกันครับ